อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับเมื่อวานนี้องค์ประชุมบอร์ดชารีอะห์ขาดไปอย่างน้อยสามคนแต่ว่ายังมาที่เหลือเนี่ยยังมาประชุมกันครบใช่ไหมครับ
ครับ
ครับประเด็นต่างๆที่ได้ได้พูดคุยกันนะที่อยากจะนำเสนอกับพี่น้องในวันนี้ครับ
เอ่อเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเรา ประชุมกันก็คือตามปกติเนี่ยนะครับเรามีประเด็นก็คือใครมีปัญหาอะไรก็จะมาแจ้งให้ทาง ที่ประชุมบอร์ดชะรีอะฮ์ทราบนะครับความเคลื่อนไหวหรือข่าวคราวอะไรต่างๆ แล้วก็ติดตามรายการรายงานผลการประชุมครั้งที่ผ่านมาอันนี้เป็นเป็นระเบียบเป็นวาระที่เราต้องติดตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะรายงานให้กับพี่น้องได้รับทราบก็คือในวาระที่เราติดตามผลการประชุมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการทวงถามถึงความคืบหน้าของการก่อสร้างอาคารนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางตัวแทนของบอร์ดชะรีอะห์นะครับ แล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยนะครับโดยท่านคุณฮุเซนโมมินเนี่ยนะครับก็รายงานให้ที่ประชุมทราบว่า คือเราดำเนินการ เราไม่ได้หยุดนะครับเราดำเนินการต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วก็เราขอรายงานให้พี่น้องนะครับที่ร่วมบริจาคมาเนี่ยได้รับทราบว่าอาคารของพี่น้องนะครับที่เป็นบ้านใหม่ของ White Channel เนี่ยนะครับในวันที่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับจะมีการประชุมผู้ที่มายื่นประมูลเนี่ยนะครับว่าจะใครจะเป็นยังไงเนี่ยก็มีการพูดคุยกันวันที่สิบเก้าแล้ววันที่ยี่สิบนะครับคือหลังจากที่เราเรียกคุยวันที่สิบเก้าแล้ววันที่ยี่สิบเนี่ย เราจะแจ้งให้ทราบในราคาที่ที่เราที่ที่พี่น้องยื่นประมูลมานะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองคือทุกวันเลยนะครับ
ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยก็จะเป็นการต่อรองราคาเพราะในบางครั้งเนี่ยการยื่นเสนอมาเนี่ยนะครับมันวัสดุอุปกรณ์อาจจะไม่เป็นจริงราคาหลอกลวงเรามีการตรวจสอบกันชัดเจนมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองจะเป็นการต่อรองราคาในความเป็นจริงแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าเซ็นสัญญาก็คือหลังจากที่เชคริดออะห์มัดสมาดีกลับจากทำอุมเราะห์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มันที่วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบห้าก็จะมีการเซ็นสัญญานะครับแล้วก็ต้นพฤษภาเนี่ยก็จะมีการเริ่มก่อสร้างอันนี้คือความคืบหน้าที่แจ้งให้พี่น้องที่ร่วมบริจาคมาเนี่ยนะครับก็ได้สบายใจว่าเราจะได้เริ่มลงมือก่อสร้างคือที่แรกเราคิดว่าเราจะได้ก่อสร้างก่อนหน้านี้นะครับแต่ปรากฏว่าขั้นตอนในการดำเนินการจริงๆมันละเอียดแล้วก็พิถีพิถันมากนะครับ
อ๋อ ครับ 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 ก็
ในในส่วนของของภารกิจที่ทางบอร์ดชะรีอะห์แล้วก็ทีมงาน White Channel ต้องรับผิดชอบร่วมกันก็คือในวันที่สามสิบนี้ นะครับ
ครับ
วันที่สามสิบเมษายนนี้ที่สนามหญ้าโรงเรียนสตูลวิทยาเนี่ยเราจะไปจัดงานอีเวนท์ที่นั่นนะครับเพื่อหารายได้ที่จะมาหล่อเลี้ยงนะครับค่าใช้จ่ายของ White Channel ด้วยซึ่งน่าสนใจนะครับอยู่ตรงที่งานนี้เนี่ยนะครับทางทีมงานของ White Channel เนี่ยจัดเต็มนะครับโดยที่ให้หัวข้อการพูดคุยเนี่ยนะครับทีมงานของเราก็คือเอ่อมาคืนดีกันเถิดนะครับมาคืนดีกันซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยนะครับจะเริ่มกันพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับของคนเท่ากับความมั่นคงทางสังคม
ครับ
อันนี้มีการพูดคุยตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะครับหลังจากละหมาดอัสรีนะครับในหัวข้อการบรรยายอื่นๆเนี่ยนะครับเช่นอะไรกันที่ทำลายความสัมพันธ์ของเรานะครับคืออาจารย์มุริดแล้วก็ปาฐกถาพิเศษหัวข้อคืนดีทางออกสังคมมุสลิมเนี่ยนะครับโดยท่านอาจารย์เชคริดอมัสมดีนะครับแล้วก็ยังมีอนาชีตแห่งความดีของวงใบยีนุนแล้วก็หัวข้อบรรยายพิเศษในช่วงท้ายของคืนก่อนจะมีละครคืนดีกันนะเนี่ยนะครับ
ครับ
มีหัวข้อหนึ่งก็คือเทคนิคการคืนดีในทุกความสัมพันธ์นะครับก็จะมีผมมีอาจารย์ซิดดีอาจารย์อารอซิกินอีซานะครับก็ก็นี่คือสิ่งที่เราจะแจ้งให้พี่น้องได้ได้รับทราบความเคลื่อนไหวการประชุมเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ อ๋อ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปในช่วงเย็นของวันจันทร์เนี่ย สามสิบ เราอยู่ที่สตูล สามสิบเมษายน
ครับ
วันถัดมาวันที่หนึ่ง
วันอาทิตย์
ภารกิจผู้ศรัทธาเลย
ครับวันที่หนึ่งเป็นวันวันแรงงาน
โอ้โห ครับ
วันที่ผู้ศรัทธาภารกิจของผู้ศรัทธาที่พี่น้องจะต้องให้ให้ความร่วมมือกับการที่เราจะร่วมกันสร้างความมั่นคงให้กับสังคมนะครับมาร่วมกันบริจาคกับภารกิจผู้ศรัทธาของ White Channel ในวันในวันในในตั้งแต่ช่วงเวลาหลังละหมาดโซฮ์เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
เราทีมงานของบอร์ดชะรีอะห์ทั้งหมดแล้วก็ทีมงาน White Channel เนี่ยเรามาเต็มเลย full team เลยนะครับในในวันที่หนึ่งนะครับ
ครับ อืม ก็คนทั่วไปเขาหยุดวันแรงงานนะฮะ หยุดจากภารกิจดุนยา ก็มามีภารกิจผู้ศรัทธาร่วมกันเลย
ครับ ฝากฝากนิดนึงได้ไหมครับ
ครับได้ครับได้ครับ
ของถึงถึงเดือนหน้าวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดพฤษภาเนี่ยนะครับทางพี่น้องอีสานนะครับที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยเขาต้องการสร้างมัสยิดนะครับซึ่งต้องใช้งบประมาณ สองจุดเจ็ดห้า ล้านบาทนะครับแล้วก็ได้มาประสานกับทาง White Channel เนี่ยนะครับให้ช่วยจัดงานหารายได้นะครับเพราะนั้นเราเราติดต่อไปที่อาคารลิเบียเนี่ยนะครับ
ครับ
ในวันที่เจ็ดพฤษภาก็จะมีการจัดงานนะครับเราตั้งทีมงานว่าเป็นอีสานขาวนะครับซึ่งในงานอีสานขาวเนี่ยจะมีการบรรยายในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของมัสยิดเท่าเท่ากับศูนย์รวมแห่งคุณธรรมนะครับโดยอาจารย์ซิดดีกอาจารย์โรซิกินแล้วก็อาจารย์ไพศาลพุ่มดอกไม้นะครับมีการร้องนาชีตนะครับของวงใบยีนุนแล้วก็มีการบรรยายของเชคซือดอมัสมดีเรื่องเกี่ยวกับอีสานขาวนะครับแล้วก็ปิดท้ายการบรรยายของค่ำคืนในหัวข้อซอดากอยาริยะห์นะครับก็จะมีอาจารย์มุริดและจะมีผมแล้วก็จะมีอาจารย์ยูซุฟนะครับก็มีน้องร่วมกันนะครับกับความดีที่รอเราอยู่นะครับ
ครับ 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 นี่ก็เป็นเนื้อหาที่ได้พูดคุยกันไปเมื่อวานนี้นะครับ ครับ ยะซากัลลอฮุคอยรอนมากครับอาจารย์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ สลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์